เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่มีโอกาสได้เข้ามาชมช่องครูโด่งcoinครั้งแรกนะครับ ต้องบอกว่าเป็นเกียรติเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปวิดีโอแบบนี้อย่างสูงนะครับ คลิปนี้ อี พี นี้ครูโด่งบอกได้เลยนะครับ ใครมีเหรียญหนึ่งบาทครุฑ ก็ยังถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่ครูโด่งรับซื้อมาโดยตลอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญ Error Coin หรือว่าเป็นเหรียญปกตินะครับ เหรียญหนึ่งบาทครุฑในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับ นี่ครับผมวันนี้ก็เลยนำมาให้ชมนะครับสำหรับเหรียญหนึ่งบาทครุฑ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เป็นเหรียญที่ครูโด่ง รับซื้อมาอยู่โดยตลอดนะครับ เหรียญนี้บอกได้เลยนะครับ ถ้าเกิดเป็นเหรียญผ่านการใช้ครูโด่งก็รับซื้อ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาท คือ เราก็ซื้อในราคานี้มาโดยตลอดนะครับ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาท แต่ว่าบางครั้งเป็นเหรียญสวยๆ เราก็ซื้อมาอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด บาทนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณนี้ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเหรียญที่มี เขาเรียกว่า ฉลองพระเนตร ก็คือแว่นตา เหรียญนี้ครูโด่งก็อาจจะรับซื้อสูงขึ้นมาอีกนะครับ อาจจะถึง สามสิบถึงสามสิบห้า บาท แต่ก็ต้องดูที่สภาพเหรียญนะครับ นี่ใครมีก็สามารถติดต่อครูโด่งมาได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เหรียญนี้ไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน บาทแน่นอน เนี่ยเนี่ยเหรียญที่อยู่ในมือของครูโด่งก็ไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน บาทนะครับ ทำไมถึงไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน บาท ลองลองดูนะครับ นี่นี่เอาให้ดูนะครับ นี่ นี่คือพระเศียรเกือบตรงนะครับ ใครมีเหรียญพระเศียรตรง ด้วยนะครับ ใครมีเหรียญพระเศียรตรงครูโด่งก็รับซื้อไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน บาทแน่นอน ถ้าเกิดสภาพสวยสภาพ ยู เอ็น ซี ก็ สองพัน บาทนะครับ สองพัน บาทขึ้น สองพัน บาท สามพัน บาท ถ้าเป็นสภาพ ยู เอ็น ซี นะครับสำหรับเหรียญครุฑ เพราะฉะนั้นทำความเข้าใจกันนะครับ ถ้าเกิดเป็นเหรียญผ่านการใช้ ปกติ ไม่มีความ error coin ผิดพลาดประการใด ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาท แต่ถ้าเกิดเป็นเหรียญ ผ่านการใช้แล้วพระเศียรตรงไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน บาท แต่ถ้าเกิดเป็นพระเศียรตรง แล้วเป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี สองพัน ถึง สามพัน บาท นี่ครับผมวันนี้มีข้อมูลสั้นๆนำมาพูดมาคุยแบบนี้เลยนะครับทำความเข้าใจกันเนาะนี่ครับผมสำหรับวันนี้ ง่ายๆสั้นๆเลยครับใครมีก็แต่ถ้าเกิดใครมีเนี่ยบอกก่อนนะครับ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาทในครูโด่งรับซื้อจริงนะครับเพียงแต่ว่าถ้ามาสองเหรียญสามเหรียญนึกภาพนะครับมันจะไม่คุ้มกับค่าส่งเนาะทำความเข้าใจกันนะครับสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขสวัสดีขอบคุณครับ เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ
Lost in your eyes, under your spell. Oh, it's like we've always known it. Even though it's new, I can already tell. Oh, that this feeling.